สวัสดีครับ วันนี้รายการ Playful Ride ครับเราพาเจ้า Hypermotard 939 นะครับรถสไตล์ motard ของค่าย Ducati นะครับซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดรถที่ดูพรีเมียมแล้วก็สวย 1 รุ่นนะครับที่หลายคนเนี่ยต้องเคยเห็นผ่านตามาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เลยจะเล่าย้อนไปก่อนที่จะถึงตัว 939 ตัวนี้ครับว่า Hypermotard เนี่ยมีรถโมเดลแรกโฉมแรกที่เราเห็นกันส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นตัว Hypermotard 796 ครับหลายคนที่เคยดูหนังฮอลลีวูดครับที่จิมแคร์รีขี่ในเรื่อง Yes Man นะครับอันนั้นคือรุ่นที่ถือว่าเป็นหนังที่เปิดตัวโมเดลนี้ออกมาเลยนะครับ จุดแตกต่างของตัว Hyper 796 กับตัว Hyper 939 ในยุคปัจจุบันนะครับข้อแตกต่างคือ 796 ตอนนั้นจะเป็นเครื่องนะครับระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับเป็น L-Twin ขนาด 803 cc นะครับคันเร่งยังเป็นคันเร่งสายนะครับยังไม่มีระบบเทคโนโลยีอะไรมากนะครับจุดที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว 796 ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นกระจกปลายแฮนด์ที่ติดอยู่ที่ปลายแฮนด์ครับพร้อมกับการ์ดแฮนด์ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของกระจกปลายแฮนด์หลายคนยังอยากให้มาใส่ในตัวโฉมใหม่เลยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เขาจะเปลี่ยนกระจกเนี่ยจะเป็นกระจกก้านนะครับเหมือนตามรถจักรยานยนต์ปกติทั่วไปนะครับ ก็อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือดีไซน์ของ frame truck นะครับแบบทรงท่านั่งที่ออกแนวสไตล์ motard นะครับที่ไม่ได้เป็นแบบรถ naked หรือว่าไม่ได้เป็นรถวิบากมากเกินไปนะครับแต่กลายเป็นรถที่มีส่วนผสมระหว่างความเป็นรถวิบากที่สามารถขี่ในสนามก็ได้นะครับถือว่าเป็นรถสปอร์ตนะครับที่มีความเท่นะครับของทั้งเครื่องยนต์ของดีไซน์ทุกอย่างนะครับในรุ่น 796 นะครับท่อออกคู่นะก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์นะครับที่มองมาแต่ไกลทุกคนก็จะหลงไหลนะครับในตัว Ducati 796 นะครับซึ่งตอนนั้นในตลาดบ้านเราเองเนี่ยราคาของ 796 นำเข้าราคาอยู่ที่ประมาณเกือบ 600,000 ครับทำให้ใครหลายคนก็ยังมองว่ามันคือรถนะครับที่เป็นรถในความฝันอยู่ครับแต่ต่อมาข่าวดีที่เกิดขึ้นนะครับคือในปีช่วง 2554 นะครับที่ Monster เปลี่ยนมาประกอบที่บ้านเรานะครับทำให้ราคา dump ลงมานะครับในตัว 795 796 นะครับตอนนั้นถือว่าเป็นยุคเฟื่องฟูของ Ducati ทุกคนก็คาดหวังว่าตัว Hypermotard นี่น่าจะมีโฉมใหม่เข้ามานะครับซึ่งตอนนั้นรอแล้วรอเล่าก็ยังไม่มาจนกระทั่งตัว Monster เนี่ยเปลี่ยนเครื่องยนต์จาก เครื่องยนต์ Desmo Valve นะครับระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น Testastretta 11 ดีกรีนะครับคือเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่อยู่ในตัว Multistrada แต่ว่าเขาย่อส่วนลงมาใส่ในตัว Monster นะครับแล้วก็ดีไซน์นะครับ ดีไซน์ตัวรถใหม่เพื่อให้เข้ากับเครื่องยนต์นะครับบวกกับเทคโนโลยีนะครับคันเร่ง ride by wire เข้ามาใน Monster 821 แล้วไม่นี่เพียงแบบไม่กี่เดือนหลังจากนั้นที่เปิดตัว Monster 821 เจ้า Hypermotard 821 กับ Hyperstrada 821 ก็ถูกเอามาวางจำหน่ายในตลาดบ้านเราในราคาประกอบที่ประเทศไทยนะครับอยู่ที่ประมาณ 400,000 ปลายๆนะราคาเริ่มน่าคบหาขึ้นมานะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยตอนที่เปิดตัวเนี่ยมันจะมีตัว Hypermotard นะครับ821 กับ Hyperstrada ข้อแตกต่างคือ Hyperstrada จะเป็นออกแนว touring นะครับก็จะมีชิวหน้านะครับมีกระเป๋าข้างมีขาตั้งคู่แล้วก็ที่สำคัญคือความสูงของโช้คอัพนะครับของตัว 821 กับ Strada เนี่ยความสูงจะต่างกัน 821 จะให้ความสูงที่ 880 มิลนะครับซึ่งเป็นเบาะที่ค่อนข้างสูงมากสำหรับไซส์คนไทยเนี่ยหาคนขี่ยากนะครับซึ่งในปีนั้นเนี่ยตัว Hyperstrada เนี่ยซึ่งราคาแพงกว่าพร้อมชุด touring แต่กลับขายได้ดีกว่าตัว Hyper 821 นะครับหลังจากนั้นไม่กี่เดือนทาง Ducati เองก็ปรับแผนการในการขายตัว 821 โดยที่ปรับลดโช้คอัพลงมานะครับก็ตัดรุ่น Hyperstrada ออกไปแล้วก็มีรุ่น Hyper 821 แต่เป็นโช้คเตี้ยออกมานะครับแล้วหลังจากนั้นไม่กี่ปีครับทาง Ducati ก็ต้องออกตัว Hypermotard 939 ใหม่ด้วยกฎเงื่อนไขของยูโรนะครับ ที่ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขในการจดทะเบียนของรถในยุโรปนะครับให้ค่ามลภาวะน้อยลงเขาเลยต้องออกแบบดีไซน์ระบบการเผาไหม้ใหม่นะครับเพื่อให้มันสะอาดขึ้นจนมากลายเป็น Hyper 939 คันนี้นะครับและเจ้า Hyper 939 ที่เห็นอยู่นี้ครับมันเป็นตัว ที่ถือว่าเป็น gen ที่2นะครับซึ่ง ในท้องตลาดนะตอนนี้เนี่ยในหน้าโชว์รูมเนี่ยมันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วนะครับเป็น gen ที่ 3 ของ Hypermotard นะครับจะเป็นรุ่น Hypermotard 959 ที่ดีไซน์ใหม่นะครับเปลี่ยนโฉมทั้งรายละเอียดไฟหน้านะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เฟรมทุกอย่างเปลี่ยนใหม่ไปหมดแล้วนะครับทีนี้เราจะกลับมาโฟกัสที่ตัว 939 นี้ครับสิ่งที่ได้มากับตัวรถนะครับมีอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับถ้าพูดถึง Ducati เราต้องพูดถึงตัวเครื่องยนต์นะครับ Testastretta นะครับ 11 degree หรือว่า Testastretta 11 องศานะครับ 11 องศารหัสตัวนี้นะครับหมายถึงองศาในการจุดระเบิดของ overlap นะครับในการหมุนเปิดวาล์วไอดีไอเสียครับ ซึ่งจุด overlap นี้ทำให้เครื่องเดิน smooth แล้วก็บิดกำลังแรงม้ามาได้ค่อนข้าง ถ้าเทียบแล้วกับใน CC เดียวกันเนี่ยถือว่า Ducati เนี่ยเครื่องแรงสุดนะครับตำแหน่งการวางเครื่องของ Ducati นะครับที่เขาเรียกว่าเป็นแบบ L twin เพราะว่าองศาในการวางเครื่องเนี่ยไม่ได้ตั้งฉากเป็นตัว V นะครับจะเป็นตัว L สูบนอนแล้วก็มีสูบตั้งนะครับ อีกเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ducati เนี่ยเวลาทุกครั้งที่สตาร์ทเราจะได้ยินเสียง Desmo Valve ทำงานครับเสียงมันจะดังตัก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 เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ สิ่งที่เพิ่มมาที่เป็นเทคโนโลยีนะครับถ้าเทียบกับตัว Monster 796 นะครับก็คือจะมีแผงระบายความร้อนนะครับมีหม้อน้ำนะครับแล้วก็มี oil cooler นะครับอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับของเจ้า Hypermotard คันนี้ก็คือคันเร่ง Ride by Wire ครับหรือว่าคันเร่งไฟฟ้าที่จะอ่านค่านะครับการตอบสนองของคันเร่งจากองศาในการที่เราบิดมอเตอร์ตรงคันเร่งนะครับโดยที่จะส่งสัญญาณนะครับจากสายไฟเนี่ยส่งเข้าไปที่ลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็ ECU ในการจ่ายน้ำมัน ซึ่งทางด้านปุ่มขวาเองก็จะมีปุ่มเลือกโหมดการขับขี่นะครับโหมดการขับขี่ก็มีให้เลือกโหมด3โหมดนะครับจะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ touring แล้วก็ urban นะครับแล้วก็ดีไซน์ของไฟหน้าครับก็ไฟจะเป็นหลอดฮาโลเจนแต่ก็จะมี daylight นะครับ ชิ้นส่วนด้านหน้านะครับก็จะเห็นเป็นจะงอยปากมาก็เป็น air duct นะครับทางรับลมนะครับแล้วก็บังโคลนที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Hypermotard เนี่ยถือว่ามันดูแปลกๆนะครับแต่มันคือเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือบางโคลนหน้าเนี่ยจะเว้าไป นะครับจะไม่มีชิ้นส่วนปิดด้านหน้าปิดล้อด้านหน้านะครับจะมีแค่ส่วนด้านหลังอย่างเดียวนะครับปั๊มเบรกที่ให้มานะครับก็เป็นแบบ M32 นะครับเป็นดิสเบรกคู่ส่วนดีไซน์ของเฟรมที่ปรับเปลี่ยนจากตัวโฉมเดิมคือตำแหน่งจุดยึดเครื่องนะครับแล้วก็ตำแหน่งของยึด subframe ครับถูกดีไซน์ใหม่แตกต่างจากโฉมเดิมนะครับ fairing ด้านข้างนะครับก็ออกแบบมาให้รับกับตำแหน่งของเข่าตำแหน่งวางโช้คนะครับโช้คหน้าก็ยังจะเป็น upside down นะครับตัวนี้จะเป็นของคายาบ้านะครับส่วนโช้คหลังนะครับก็จะเป็นแบบ monoshock นะครับระบบช่วงล่างของตัว Hypermotard นะครับก็เป็นกระบอกโช้คเดี่ยวนะครับซึ่งมี sub tank มาด้วยนะครับแต่ว่าจุดที่สามารถปรับค่าความอ่อนแข็งของโช้คเนี่ยจะมีอยู่ 2 จุด นั่นคือตรงหัวมือหมุนตรงนี้นะครับเป็นการปรับความหนืดของ sub tank นะครับค่าน้ำมันความหนืดของ sub tank นะครับโดยที่หมุนไปทางซ้ายก็คือการหมุนให้อ่อนครับทวนเข็มให้ soft นะครับหมุนตามเข็มก็จะเป็น hard นะครับในขณะที่ตำแหน่งตรงนี้ครับตรงจะมีน็อตนะครับสามารถปรับค่าอ่อนแข็งได้เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นการปรับค่าความหนืดของตัวกระบอกโช้ค ตำแหน่งของทางเดินคอท่อไอเสียนะครับก็จะเดินนะครับจากสูบนอนแบบสูบตั้งนะครับก็จะมารวมอยู่ที่ข้างหน้าสวิงอาร์มหลังครับแล้วก็ออกท่อด้านข้างมานะครับ สาเหตุที่ต้องออกท่อด้านข้างและมีขนาดใหญ่ขนาดนี้เพื่อให้ผ่านเรื่องมลภาวะเรื่องเสียงแล้วก็เรื่องการปล่อยไอเสียจุด stay วางพักเท้านะครับของตัว Hyper เนี่ยก็เนี่ยเห็นครับพักเท้าของคนขี่กับคนซ้อนเนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับก็พักเท้าของคนซ้อนก็ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับใช้งานง่ายนะครับโดยที่ตัวนี้ครับแป้นยางของ Ducati กันลื่นตัวนี้นะครับก็สามารถถอดออกมาได้นะครับเพื่อที่สามารถ สำหรับคนที่อยากขี่เน้นขี่แบบออฟโรดให้มันมี grip นะครับกับตัวรถนะครับบางทีขนาดแป้นยางรองเนี่ยยังมีโลโก้ Ducati นะครับให้เห็นว่าความพรีเมียมของ Ducati เนี่ยเขาฝังไว้ในแทบทุกชิ้นส่วนของตัวรถ ล้อหลังนะครับขนาด 180 นะครับเป็น single side swing arm ด้วยนะครับก็คือจะโชว์ล้อแม็กนะครับตำแหน่งการยึดจานเบรกแล้วก็คาลิปเปอร์เนี่ยจะอยู่ซุ้มด้านในนะครับทีนี้มาเจาะลึกเรื่องหน้าจอบ้างดีกว่าหน้าจอของ Ducati นะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบ สกรีนแบบ LCD นะครับก็เป็นขาวดำนะครับข้อมูลที่บอกก็จะบอกข้อมูลทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์นะครับมาเป็นบาร์ข้างบนนะครับแล้วก็ตัวเลขความเร็วด้านล่างครับมีตำแหน่งตัวเลขบอกเกียร์ครับบอกโหมดขับขี่ traction control ABS นะครับอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับแล้วก็ไฟแจ้งเตือนต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นแจ้งเตือนไฟเลี้ยวนะครับไฟ ECU ไฟเกียร์ว่างไฟ ABS shift light นะครับตำแหน่ง shift light ด้านบนบอกเตือนน้ำมันเครื่องนะครับ เตือนน้ำมันนะครับแล้วก็ไฟสูงครับคร่าวๆแต่ยังมีโหมดนะครับโหมดการขับขี่เนี่ยสวิตช์ในการ control โหมดการขับขี่เนี่ยจะอยู่ที่ปุ่มด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะเลือกการขับขี่ว่าเราต้องการเข้าโหมดไหนนะครับข้อดีของ Ducati คือโหมดการขับขี่เราสามารถปรับเลือกโหมดได้ในขณะที่เราขับขี่โดยที่กดนะครับเข้าไปที่โหมดนั้นแล้วก็กดปุ่มแช่ไว้นะครับค้างไว้นะครับก็จะเข้าเป็นโหมด Touring นะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนมาเป็นโหมด Urban นะครับก็คือกดค้างไว้นะครับจนหน้าจอจะเปลี่ยนชื่อโหมดขึ้นมาแต่ว่าถ้าเวลาขับขี่อยู่เขาจะขึ้นบอกว่าให้เราปิดคันเร่งนะครับพอปิดคันเร่งเปิดคันเร่งมันก็จะเข้าโหมดใหม่อัตโนมัตินะครับอีกปุ่มหนึ่งที่หลายท่านนะครับต้องเป็นเจ้าของนะครับถึงจะได้ลองกดปุ่มนี้คือปุ่มสวิตช์ของ Ducati เนี่ยจะมีปุ่มขึ้นกับลงนะครับนอกจากตรงไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพอกดลงค้างไว้นะครับกดลงค้างไว้หน้าจอเนี่ยจะเปลี่ยนเข้ามานะครับเปลี่ยนละตอนนี้หน้าจอจะกลายเป็น setting เมนูนะครับคือหน้าเมนูในการ setting ครับไม่ว่าโหมดเนี่ยเลือกโหมดทั้ง3โหมดเนี่ยสามารถเลือกนะครับค่า traction นะครับหรือค่า ABS เนี่ยค่า traction มีให้เลือกได้8ระดับเลยครับหรือว่าปิดก็ได้นะครับ เนี่ยนี้ครับปิดไว้ก็กด memory ค้างไว้นะครับเพื่อให้เมมนะครับแล้วก็กด exit ออกมานะครับ แล้วก็โหมด Sport โหมด Urban พูดง่ายๆว่า3โหมดนี้เราสามารถปรับเลือกได้อิสระนะครับว่าอยากได้โหมดไหนความ sensitive แบบไหนกับข้อดีของ Ducati คือเขาจะ memory สิ่งที่เรา memory ไว้จนกว่าเราจะเลือก all default หรือค่าเดิมกลับมานะครับโหมดพวกนี้มันถึงจะเรียกกลับมาค่าโรงงานซึ่งในแต่ละโหมดก็จะมีปรับค่าพื้นฐานไว้อยู่แล้วนะครับออกมาก็จะมีเมนูอื่นๆนะครับปรับความสว่างหน้าจอจับแลบเวลาวิ่งในสนามถ้าเราเข้าโหมดนี้นะครับเวลาวิ่งในสนามเรากด on นะครับแล้วพอเวลาขี่นะครับกลับไปที่หน้าจอหลักเวลาขี่เรากด top ไฟสูงเขาก็จะจับเวลาให้ด้วยเหมือนนาฬิกาจับเวลาที่เราขับขี่นะครับในสนามครบรอบกด top ไฟครั้งหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะสามารถเรียก memory มาดูได้ว่าเราวิ่งไปกี่นาทีในรอบนั้นนะครับ PIN lock นะครับก็กรณีที่ต้องใส่รหัสเปลี่ยนกุญแจใหม่นะครับกุญแจเป็นระบบ immobilizer นะครับค่าอื่นๆก็ค่าปรับตั้งนาฬิกา unit หน่วยนะครับดูกระแสไฟในแบตเตอรี่แล้วก็ดูรอบเครื่องยนต์เป็นตัวเลขนะครับ back กลับมาครับทีนี้มาดูด้านซ้ายครับปุ่มนอกจากปุ่มเข้าเมนูทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีนะครับปุ่มไฟผ่าหมากเนี่ยก็จะไม่เหมือนรุ่นไหนด้วยวิธีการเปิดของ Ducati เนี่ยจะเป็นการกดดันซ้ายค้างไว้นะครับแล้วไฟผ่าหมากเขาก็จะติดขึ้นมานะครับ อันนี้วิธีการเปิดไฟผ่าหมากนะครับแล้วก็ทั้งนี้ก็มีปุ่ม top ไฟสูงปุ่มแตรนะครับอันนี้ก็เป็นปุ่มพื้นฐานของตัวรถนะครับเวลา top ไฟสูงนะครับก็กดบีบได้นะครับหรือว่าถ้าจะกดค้างไว้ก็กดแช่ลงไปนะครับ นี่คือลักษณะปุ่มนะครับของ Ducati เนี่ยเห็นครับสัญญาณไฟสูงเป็นสีน้ำเงินนะครับกดยกเลิกได้นะครับหรือกระทั่งเวลาเรากดไฟผ่าหมากเนี่ยแล้วเราบิดกุญแจรถก็ยังติดไฟผ่าหมากไว้อยู่นะครับเผื่อกรณีที่เราต้องจอดรถมีปัญหานะครับจอดในที่มืดนะครับและส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นสวิตช์ off run นะครับก็ตามมาตรฐานของ รถมอเตอร์ไซค์ทั่วไป แต่จะดีตรงที่ว่าปุ่ม switch off run เนี่ยถ้าเราดับเครื่องเราเลื่อนลงมาก็ดับเครื่องนะครับ จะสตาร์ทกดดันขึ้นไปปุ่มสตาร์ทก็โผล่ออกมา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันเล็ก ๆ ที่ผมมองว่าค่อนข้างจะแตกต่างจากหลายยี่ห้อนะครับ แต่ในปัจจุบันก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าหลายยี่ห้อก็เอาปุ่มนี้มาใช้แล้วนะครับ ซึ่งในยุคนั้นมี Ducati เจ้าเดียวที่เอาปุ่มแบบนี้มาใช้นะครับ ถึงดีไซน์นะครับของประกับนะครับประกับแฮนด์นะครับ ก็เนี่ยครับจะมีโลโก้ Ducati ก็จะให้ทรงอารมณ์ของรถวิบากนะครับ เป็น ประกับแบบหนามแบบสากๆนะครับ แล้วก็มีจริงๆ อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะมีปุ่มเหมือนรถสไตล์รถวิบากเลยนะครับ เพื่อให้มัน grip ติดมือมากที่สุดนะครับตำแหน่งกระปุกน้ำมันเบรกก็ยังเป็นกระปุกทึบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระปุกทึบแบบ standard ทั่วไปนะครับ เติมน้ำมันก็ใช้.4ครับแล้วก็กุญแจของ Ducati ทุกรุ่นนะครับ จะเป็นกุญแจ immobilizer นะครับ ซึ่งถ้าเกิดต้องทำกุญแจใหม่นะครับ เราต้องเอาไป memory code นะครับที่ศูนย์เท่านั้นนะครับ วิธีสังเกตกุญแจ immobilizer คือเราเห็นไฟสัญญาณเตือนนะครับ ทุกครั้งที่เราเอากุญแจมาเสียบแล้วถอนออกไปนะครับ จะมีสัญลักษณ์ไฟสีแดงกระพริบเพื่อให้รู้ว่า รถคันนี้เพิ่งถูกเอากุญแจมาเสียบนะครับ ดอกกุญแจนะครับ นอกจากล็อกคอได้นะครับ ก็เปิดได้ 3 จุดนะครับ ก็คือฝาถังน้ำมัน ฝาถังน้ำมันเป็นแบบสไตล์แบบรถ motard นะครับ คือบิดกุญแจนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ยกฝาถังออกมานะครับ เหมือนรถ motard เลยครับ ยกออกมาได้นะครับ ก็เวลาปิดกลับนะครับ ก็หมุนเกลียวกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็จุดถัดมาจุดที่ 3 นะครับ คือตำแหน่งเปิดใต้เบาะนะครับตำแหน่งรูกุญแจอยู่ใต้เบาะฝั่งนี้นะครับ บิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาก็จะเห็นว่าใต้เบาะดีไซน์ของตัว Hyper นะครับ วิธีการ ยกเบาะขึ้นมานะครับ ก็เนี่ยครับจะมีอันนี้จะเป็นสลิงไว้สำหรับล็อกหมวกกันน็อกเผื่อเวลากรณีที่เราจะแขวนหมวกกันน็อกไว้ที่รถนะครับเขาก็จะมีเนี่ยครับ ขาตัวนี้เล็กๆ เพื่อให้เอาสลิงมาลอยได้ แล้วก็ล็อกกับหมวกกันน็อกแล้วเราก็ปิดเบาะกดเบาะล็อกเข้าไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็พกหมวกกันน็อกไว้ดีกว่านะครับ สิ่งที่เห็นตอนนี้ก็มีกล่อง ECU นะครับ กล่องแบตเตอรี่นะครับ กล่องฟิวส์นะครับ การ service นะครับ ก็ service ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกกรองอากาศถังน้ำมันเนี่ยอยู่ข้างใต้นะครับ ขอปิดเบาะเก็บเข้าไปครับ เวลาเก็บปิดเบาะก็ระวังนิดนึงกันว่า เพราะว่าขาของใต้เบาะเนี่ยจะเป็นเหมือนก้ามปูแบบนี้นะครับ ใส่ให้ไปตรงกับหมุดนะครับ แล้วค่อยกดเข้าไปนะครับเบาะก็ถือว่าดีไซน์ออกมา ปิดค่อนข้างง่ายนะครับรถที่ดีไซน์มาอย่างดีนะครับ เวลาการใช้งานเราจะรู้สึกว่าใช้ง่ายเก็บง่ายนะครับเอาครับ ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบขับขี่นะครับ ทีนี้จะได้อธิบายให้ทุกท่านเข้าใจนะครับว่าความแตกต่างของเครื่องยนต์ L-Twin ของ Ducati เนี่ยแตกต่างจากรถ 3 สูบหรือ 4 สูบยังไงบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลอง ทุกครั้งที่ทดสอบขับขี่นะครับ ก็จะเน้นว่าให้ขี่แบบ วนเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ สิ่งที่ต้องเช็คคือการตอบสนองของคันเร่ง เวลาที่เราเปิดคันเร่งหนักๆนะครับ การถ่ายน้ำหนักในการเลี้ยวนะครับ feeling ของเบรกนะครับใช้เบรกหลังเบรกหน้า ระยะของก้านเบรกที่ตั้งไว้เหมาะกับมือของเราหรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือระยะของคลัตช์นะครับ รถทุกคันจะมี walking speed เดี๋ยวคันนี้จะมาทดสอบดูนะครับว่าเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งไม่ได้บีบคลัตช์ไม่ได้บีบคันเร่งนะครับ จับกระจกเฉยๆ walking speed เนี่ยจะอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็รถไม่มีอาการดับปล่อยไหลเรื่อยๆ ลักษณะเครื่องของ Ducati นะครับที่บอกว่าเป็น 2 สูบแรงม้าจะเยอะนะครับ แรง torque จะจัดก็คือจะรู้สึกได้ว่าพอถึงรอบที่เดินรถเดินเครื่องเนี่ย มันจะเหมือนกระตุกกระชากตลอดเวลา นะครับ อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของ Ducati เลยนะครับ ที่ รถจะ torque จนรู้สึกเลยครับว่ามันกระชากแบบไม่เหมือนรถ3สไตล์3สูบหรือ4สูบนะครับ ที่นิ่มๆนะครับนี่ นะปรับคันเร่งจนชินแล้วนะครับ ตำแหน่งถ้า balance ของตัวรถนะครับ อย่างยืนขับขี่ก็รู้สึกได้ว่าถ่ายน้ำหนักง่ายนะครับ พลิกรถได้ง่ายนะครับ ดีไซน์ของช่วงล่างนะครับ ตำแหน่งของฐานล้อหน้าล้อหลังเนี่ยถือว่ารู้สึกแบบกระชับมากนะครับ เป็นรถที่คล่องตัวนะครับ เดี๋ยวลองที่เกียร์2นะครับ ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ รู้สึกได้ว่าโอ้โหแรงม้าดีดมากเลยนะครับ บิดแล้วก็เหมือนแบบ มันกระโชกโฮกฮากครับ มี traction control ทำงานรู้สึกได้เลยนะครับ จะมีไฟวิบบิ้งนะครับ ขึ้นมา อีกอันนึงปัญหาที่สำหรับของลูกค้าที่เจ้าของ Ducati นะครับ คือเวลาสตาร์ทรถจะรู้สึกว่ารถเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยจะ torque จัดแล้วก็เร่งรอบในตอนแรกนะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าเจ้า Hyper เนี่ยมีระบบ ECU นะครับ ที่จะคำนวณปริมาณของกระแสไฟในแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งบางครั้งช่วงที่สตาร์ทใหม่ๆเนี่ยรถมันจะค่อนข้าง เขาเรียกว่า torque ไม่รถจะมีแบตอ่อนนะครับ รถก็เลยจะเร่งรอบเครื่องยนต์ค่อนข้างสูง นะครับ ซึ่งพอกระแสไฟอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วนะครับ เครื่องก็จะ เบาลงนะครับ รอบเดินเบาก็จะเบาลงนะครับ อย่างนี้เห็นครับ แค่เกียร์2เนี่ยรถก็ถือว่าแบบ torque จัดมากนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ โอเค โอ้เมื่อชินคันเร่งแล้วครับ ก็รู้สึกว่าคล่องตัวนะครับ จะขี่แบบสไตล์ lean out สไตล์ motard ก็ได้นะครับ หรือว่าจะขี่แบบ racing นะครับ กางเข่าแทงพื้นนะครับ ถือว่าแบบเป็นรถที่ ขี่ได้นะครับทุกท่าทางอย่างที่บอกครับว่าจะมี รถที่ทาง Ducati โปรโมทออกมาตอนนั้นนิกกี้ไฮเดนนะครับยังเป็น brand ambassador ให้กับ Ducati อยู่นะครับ เราก็จะเห็นคลิป Hypermotard ที่นิกกี้ไฮเดนขี่ในสนามนะครับซึ่งตัวนั้นถือว่าเท่มากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรถนะครับคลาสสิก ที่ยกให้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟน Ducati นะครับ เป็นรถที่ขี่สนุกนะครับขนาดขี่ในลานแบบนี้เนี่ย แรกๆนะครับก็อาศัยการปรับตัวเล็กน้อยนะครับแต่พอขี่จนจับจังหวะได้รู้สึกว่าผมมันเป็นรถที่ขี่สนุกมากนะครับสำหรับตัว Hypermotard นะครับต่อไปเราจะสาธิตวิธีการเบรกนะครับวิธีการเช็คเบรกของ รถมอเตอร์ไซค์นะครับหลายๆยี่ห้อนะครับอยากให้เราลองขี่ด้วยความเร็วสัก30หรือ40นะครับแล้วก็กดเบรกหนักๆนะครับเดี๋ยวเรามาสาธิตกัน ก็สำหรับตัว Hyper คันนี้นะครับเขาให้เบรกหน้าหลังมาเป็นของ Brembo นะครับซึ่งประสิทธิภาพของ Brembo เนี่ยก็ถือว่าเป็นพรีเมียมนะครับเป็นพรีเมียมในตลาดครับความเร็ว 30-40 นะครับแล้วก็เบรกนะครับ ข้อดีของเบรก Brembo เนี่ยที่รู้สึกได้คือเรามั่นใจนะครับต่อให้ระยะเบรกจะสั้นหรือระยะเบรกจะไกลแค่ไหนครับเราสามารถกำหนดจุดที่เราการเบรกได้โดยที่รถจะไม่เสียอาการนะครับอันนี้ต้องยกเครดิต ว่าเป็นเพราะเบรกนะครับที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจและปลอดภัยในการขับขี่นะครับอีกหนึ่ง trick นะครับสำหรับคนที่ ขี่บิ๊กไบค์นะครับเวลากดเบรกครับลองกดเบรกเข้าไปให้สุดเลยต่อให้เร็วแค่ไหนนะครับพอเรากดเบรกจนสุดนะครับทั้งมือและเท้าเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า ABS เขาจะเริ่มทำงานแล้วจังหวะที่ ABS ทำงานนั่นแหละครับที่เราจะได้รู้ว่าประสิทธิภาพของ ABS เนี่ยมันช่วยร่นระยะทางเบรกได้มากน้อยขนาดไหนก็อีกหนึ่ง trick สำหรับเจ้าของ Ducati นะครับที่ต้องระวังคือเรื่องความร้อนนะครับที่หลายคนค่อนข้างจะกังวลนะครับว่าขี่ในเมืองร้อนมากจนรถมันตัดนะครับ Ducati ทุกรุ่นเนี่ยเขาจะมีเทอร์โมสตัทครับเฉพาะในตัว Hypermotard ตำแหน่งของเทอร์โมสตัทที่เขาจะตัดการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 118 องศาขึ้นไปนะครับในระยะช่วงระยะเวลาหนึ่งถ้าเกิดร้อนจนถึง heat นะครับสิ่งที่เราจะรู้สึกสังเกตตัวเองก่อนคือขี่ในเมืองนะครับถ้าเกิดมีลม flow นะครับเราจะไม่รู้สึกอึดอัดนะครับในขณะเดียวกันเครื่องยนต์ก็รู้สึกสบายๆด้วยแต่ถ้าเราขี่แล้วเรารู้สึกร้อนจนเราหายใจไม่ออกนะครับรู้สึกอึดอัดเครื่องยนต์ก็มีอาการเครียดเหมือนกันนะครับแล้วเมื่อพัดลมทำงานลมที่ร้อนที่ระบายออกมาถ้าเกิดมันยังไม่ช่วยนะครับพอวิ่งความร้อนวิ่งไปถึงประมาณ118 องศาขึ้นไปเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะตัดการทำงานนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเราขี่จนถึงประมาณ114นะครับ เทคนิคคือลองดูว่าระยะทางข้างหน้าเนี่ยรถสามารถวิ่งจนมีลม flow ระบายความร้อนได้หรือเปล่า ถ้าเกิดดูแล้วมันน่าจะติดนานนะครับ ก็จอดดับพักเครื่องยนต์ไว้ก่อนครับ แล้วก็ค่อยสตาร์ทขี่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ผมเชื่อว่าตัว Hypermotard เนี่ยรถ Ducati ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ใครหลายคนนะครับ เคยคิดว่าถ้าคันนี้ขับขี่ในเมืองเนี่ย มันเป็นรถที่ค่อนข้างจะดูโดดเด่นนะครับ ไม่ว่าจะมองเห็นจากไกลๆ ก็รู้สึกได้ว่ามันคือเอกลักษณ์ของ Ducati จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องสีทรงดีไซน์ท่านั่งนะครับ แล้วก็เสียงเครื่องยนต์ที่ได้ยินมาแต่ไกลนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าถ้าจะเป็นรีวิวรุ่นไหนนะครับ ลองคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวเราจะเจาะลึกแบบนี้ให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ